สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ซุมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟัง ช่วงรายการของวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับในตอนที่ผ่านมานะครับได้เรียนกับพี่น้องถึงเรื่องของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งถือว่าเป็นบทบัญญัติจากฟากฟ้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มายืนยันในการเป็นมุอญิซะห์ในการเป็นรอซูลของท่านนั้นนะครับ ในความเป็นจริงแล้วในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะครับมีเรื่องที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไม่ได้ทรง สร้างโลกนี้นะครับก่อนสร้างโลกนี้จนกระทั่งโลกสลายนะครับอันนั้นอายะห์โดยทั่วๆไปนะครับหรือบางเรื่องราวพูดถึงกลุ่มชนต่างๆใน อดีตที่ผ่านมาทั้งกลุ่มชนที่เป็นคนดีแล้วก็กลุ่มชนที่เป็นคนไม่ดีนะครับในจำนวนบุคคลต่างๆนั้นมีทั้งคนที่เป็นอัมบียะห์นะครับเป็นนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เป็นรอซูลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายเลยนะครับเป็นเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่อัลลอฮ์ยังไม่ได้ทรงสร้างโลกจนกระทั่งโลกสลายนะครับเรื่องราวที่พูดถึงอนาคตนะครับบนโลกนี้นะครับว่าการใช้ชีวิตการปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับครอบครัวอยู่กับชุมชนอยู่กับสังคมอัลกุรอานนะครับล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ที่ครบถ้วนกระบวนความทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องเล่านะครับส่วนที่เป็นเรื่องเล่าส่วนที่เป็นฮุกกลมมีนะครับข้อตัดสินชี้ขาดมากมายเลยนะครับการลงโทษประชาชาติก่อนๆมีนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเนี่ยก็คือเรื่องเล่านะครับที่มีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่านั้นนะครับ ในอดีตการที่อัลลอฮ์ยังไม่ได้สร้างโลกนะครับหรือเรื่องของมาลาอิกะห์เรื่องของชัยฏอนเรื่องของยินต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ได้เล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับจะพยายามนำเสนอให้กับพี่น้องนะครับตามที่มีกำลังแล้วก็มีความสามารถนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับส่วนที่เรานำเอามาพูดถึงก็คือเป็นส่วนที่ว่าพูดถึงเรื่องเล่านะครับที่เป็นกอซอสนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับว่าแน่นอนนะครับว่าเราได้เล่าพระมหาเล่าเรื่องราวต่างๆของบุคคลต่างๆเหล่านั้นในในอะไรในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับที่พระองค์ได้ทรงเล่าก็คือเป็นอะไรกอซะซุนฮัก เป็นเรื่องที่จริงทั้งหมดเลยไม่มีเรื่องเท็จเลยนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงเล่าทีนี้ในส่วนที่พระองค์ได้ทรงนำเอามาเล่าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวมากมายเลยเรื่องราวของบะนีอิสราเอลเรื่องกับบรรดานบีของเขานะครับอัลลอฮ์ก็นำเอามาเล่าเอาไว้ส่วนที่พระองค์ได้ทรงหยิบยกเอามาเล่านั้นล้วนแล้วแต่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยเขาได้หามุมมองว่าทำไมอัลลอฮ์ได้เล่าผมได้นำเรียนกับพี่น้องในตอนที่ผ่านมานะครับว่า เรื่องของบะนีอิสราเอลกับนบีมูซาเนี่ยมากมายไปหมดเลยนะครับหลายร้อยอายะห์เลยทั้งทั้งที่อัลกุรอานเนี่ยพระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อัลลอฮ์ได้เล่าเรื่องของบะนีอิสราเอลเล่าถึงเรื่องกลุ่มชนก่อนๆนะครับของท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาล้วนแล้วแต่เป็นบะนีอิสราเอลทั้งสิ้นเป็นอะห์ลุลกิตาบทั้งสิ้นนะครับเหตุผลก็คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการนะครับที่จะตักเตือนหรือว่าบ่งบอกว่ากลุ่มชนก่อนๆได้รับความสำเร็จมีแล้วเนื่องจากว่าเขาได้ตามนบีของเขาและในขณะเดียวกันบุคบุคบุคคลก่อนๆนะครับก็ได้รับการลงโทษได้รับอาซาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีแล้วเนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขัดขืนบรรดานบีของเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งส่งบรรดานบีให้ไปนะครับฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่อัลลอฮฺเล่านั้นล้วนแล้วแต่มีข้อคิดที่บรรดานักวิชาการเนี่ยได้หาข้อคิดออกมานะครับประการหนึ่งนะครับในตอนท้ายของเทปที่ผ่านมาเนี่ยก็คือให้เรารู้เอาไว้นะครับว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าเรื่องของบะนีอิสราเอลนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่พระองค์นั้นเน้นมุ่งเน้นไปที่ให้บะนีอิสราเอลรับฟังรับข้อตักเตือนเพียงอย่างเดียวแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้อคิดให้กับมนุษยชาติทั่วไปเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าฮุดันลินนาสอัลกุรอานเนี่ยนะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานมาจากฟากฟ้านั้นเป็นฮูดาเป็นทางนำลินนาสนะครับให้กับมวลมนุษยชาติเพราะฉะนั้น เรื่องที่อัลลอฮ์เล่าถึงบันิอิสราเอลไม่ใช่หมายความว่าพระองค์จะทรงมุ่งเน้นไปที่บันิอิสราเอลตักเตือนไปแล้วก็บันิอิสราเอลทุกคนต้องรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามเปล่านะครับหากแต่ว่าใครก็ตามที่มีความสามารถอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานออกนะครับหรืออ่านไม่ออกก็ตามแต่ว่ามีผู้หนึ่งที่ทำการถ่ายทอดถึงเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับเขาจะต้องเก็บเกี่ยวเอาข้อคิดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงฝากเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นไปปฏิบัตินะครับนั้นเรื่องเล่าต่างๆเรื่องราวต่างๆที่อัลลอฮฺได้เล่าเอาไว้นั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นอะไรเป็นข้อคิดนะครับเป็นวิทยาปัญญาให้กับผู้ที่ไตร่ตรองทั้งสิ้นนะครับผมเรียนกับพี่น้องแล้วว่าอ่านกุรอานเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คืออ่านแบบไหน อ่านแบบตะอับบุดก็คืออ่านเป็นอิบาดะห์นะครับอ่านเป็นอิบาดะห์ได้รับผลบุญแล้วอักษรละสิบความดีนะครับสองอ่านแล้วต้องได้ตะดับบุรมีการพินิจมีการพิจารณาสามอ่านแล้วต้องตะฟักกุรแล้วก็มีการคิดมีการใคร่ครวญมีการไต่ตองนั้นเราอ่านกุรอานเราถึงจะได้อะไรได้ข้อคิดต่างๆได้ความดีต่างๆด้วยนะครับถามว่าอ่านเป็นอิบาดะห์อย่างเดียวได้ไหมได้ได้รับผลบุญนะครับแต่ว่าที่ดีแล้วเนี่ย แนวทางในการที่เราจะเข้าใจอัลกุรอานเนี่ยนะครับมันไม่อะไรมันไม่ยากเลยณเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับเรากดเราหาหรือว่าอัลกุรอานฉบับแปลไทยนะครับที่สมาคมหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเขาทำเอาไว้เนี่ยเราก็ไปอะไรไปหยิบเอามาอ่านเราก็ได้แบบไหนได้ข้อคิดด้วยเพราะนั้นอัลลอฮ์เล่าเรื่องของนบีมูซากับบะนีอิสราเอลเอาไว้อัลลอฮ์เล่าเรื่องของนบียูซุฟกับบรรดาพี่น้องเอาไว้อัลลอฮ์ได้เล่าถึงนบีมูซากับคีเดรนะครับที่เป็นบ่าวที่ซอและเอาไว้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีข้อคิดต่างๆมากมายเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าอัลกุรอานพอเวลาพูดถึงบันิอิสราเอลนั้นอัลลอฮ์เตือนบันิอิสราเอลไม่ใช่นะครับพูดถึงบรรพชนคนก่อนๆนั้นอัลลอฮ์เตือนเฉพาะกลุ่มชนนั้นเปล่าแต่หากว่าอัลกุรอานนั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานมานั้นเป็นฮูดัลลินนาสหรือเป็นฮูดัลลินมุตตะกีนเป็นทางนำให้กับมนุษยชาติโดยทั่วๆไปแล้วก็เป็นฮูดาเป็นทางนำให้กับเหล่าชนที่มีความสำรวมตัวมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประการต่อมานะครับอัลกุรอานนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่อะไรเป็นการอิคติเราะห์คือเป็นการเรียงร้อยออกมานะครับจากใครที่นึกอยากจะเขียนเหมือนกับ นักเรียกนักกวีนะครับเขียนเรื่องราวต่างๆที่เป็นบทประพันธ์เอาชีวิตของคนหนึ่งคนใดมาเป็นเค้าโครงในการอะไรในการเล่าเรื่องเสร็จแล้วก็ เติมแต่งนะครับใส่สีตีไข่เข้าไปนะครับให้บทบาทต่างๆให้เกิดขึ้นอัลกุรอานนั้นนะครับพี่น้องพึงทราบเลยว่าไลซัตมุคตาริอะห์ไม่ใช่เรื่องราวต่างๆนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องอิกติเราะห์เป็นเรื่องเล่าเรียงร้อยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ให้ฟังหากว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีตการทั้งสิ้นนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับอัลกุรอานนั้นวะลามุฟอะไรวะลามุฟติรอมุฟตารอดนะครับอัลกุรอานนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าที่เกินความจริงนะครับเล่าแบบแบบอภินิหาร นะครับเช่นเล่าถึงนบีมูซามีไม้เท้ามามาครับมี เล่าถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ได้ให้ความอะไรล่ะให้ความมหัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นกับบรรดานบีนั้นอัลกุรอานไม่ใช่ว่านำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่มาประดิษฐ์ขึ้นตกแต่งขึ้นหรือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ อะไรล่ะเป็นเรื่องเล่าที่ที่ไร้พื้นฐานของความเป็นจริงนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าอัลกุรอานนั้นมีหลักฐานนะครับบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับมนุษย์เสียชาติเอาไว้แล้วก่อนที่อัลลอฮ์ได้โปรดประทานอัลกุรอานลงมานะครับอ้าวเช่นที่อัลลอฮ์ตะอาลาก่อนที่อัลลอฮ์จะประทานตับบัตยาดามานะครับเอาก่อนเพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าอัลกุรอานนั้นนะไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าที่มีเรื่องราวเรื่องราวที่เขาเรียกแต่งขึ้นโดยเขาโครงต่างๆว่าเป็นเรื่องที่เล่าแบบเกินความจริงก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าหลักฐานที่มีในอัลกุรอานบิดาลีลิวูยูดีอัมซาลิฮาไบนันนาสเนื่องจากว่าเป็นเรื่องราวที่มีเกิดขึ้นระหว่างมวลมนุษย์แล้วกอบลานูซูลิฮีก่อนที่อัลกุรอานจะถูกประทานมาอีกอ้าวพี่น้องลองลองดูนะว่าอัลลอฮ์ประทานตับบัตเอายกตัวอย่างก่อนนะครับตับบัตยาดาอาบีละฮาบิวะตับเนี่ยนะครับอ้าวที่อัลลอฮ์ประทานมาเนี่ยนะอัลลอฮ์บอกว่ามือทั้งสองของอบีละฮับนั้นได้พินาศ นะครับและมันก็พินาศมาอักนาอันฮูมาลูฮูวามากะซับแล้วก็ทรัพย์สินสิ่งที่เขาขวนขวายหาเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่จะมายังประโยชน์อะไรกับเขาเลยนะเอามาถ่ายตัวเขาออกจากนรกไม่ได้เลยอบูละฮับนะพินาศด้วยแล้วก็ได้รับความพินาศแล้วก็จะมีเงินมีทองเท่าไหร่ก็ตามนะครับจะเอาไปแจกเอาไปยัดเอาไปเส้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าไหร่ก็ตามนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับอะไรชีวิตของอบูละฮับกับการที่จะเอาเงินทองที่มีนั้นไปถ่ายตัวของเขาออกจากไฟนรกซายัสลานารอนซาตะละฮับอบูละฮับนั้นในอนาคตของเขาก็คือเขาจะได้เห็นเปลวไฟที่มีความลุกช่วงโชติขึ้นนะอย่างน่ากลัวเหลือเกิน วัมรอตุฮูฮัมมาละตันฮะตอบแล้วภรรยาของอบูละฮับนี่แหละจะเป็นผู้ที่อะไรภรรยาของอบูละฮับนั้นจะเป็นผู้ที่ลากฟืนเอามาอ่าลากฟืนเอามาใส่เพิ่มความร้อนให้มีความร้อนแรงจากไฟยิ่งขึ้นฟียีดีอาฮับลูมิมาซัดและในคอของนางเนี่ยก็มีเชือกเส้นหนึ่งที่อะไรถักใยด้วยกับถักด้วยกับถักทอถักใยด้วยกับใยของอินทผลัมที่มีความร้อนพันอยู่ที่คอแล้วก็ลากไปหาฟืนมาเพิ่มไฟให้มันร้อนให้กับอบูละฮับ ซึ่งเป็นสามีพี่น้องครับนี่อายะที่ถูกประทานที่ประทานลงมาแต่ถามว่าที่ที่นักวิชาการตัฟซีรเนี่ยได้บอกว่าที่อัลลอฮ์เล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นแต่งขึ้นมาเฉยๆเปล่าแต่ว่าเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์เล่าไว้นั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วก่อนที่อัลกุรอานประทานมาเอาก่อนที่อัลลอฮ์ประทานอายะอัลกุรอานอายะนี้เนี่ยสุเราะห์อัลละฮับหรือว่าสุเราะห์ตับบัตที่พี่น้องได้ยินเนี่ยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาทรงใช้ให้นบีมุฮัมมัดเนี่ยเรียกร้องประทานอายะหนึ่งลงมาบอกว่าวันซิรอาชีรตะกัลอักรอบีนมุฮัมมัดจงประกาศข่าวร้ายอาชีรตะกะอัลอักรอบีนประกาศข่าวร้ายให้กับ กลุ่มชนที่เป็นญาติพี่น้องที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดของท่านก่อน พออัลเลาะห์ตะอาลาประทานอายะห์นี้มาเนี่ยนบีก็เรียกบรรดาญาติพี่น้องนะครับเรียกลุงเรียกท่านอับบาสเรียกฟาติมาเรียกใครเรียกอบูละฮับเรียก พี่น้องปู่ย่าตายายเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาซอฟาทั้งหมดเลย เสร็จแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถาม ว่า หากมาดแม้นว่าฉันจะบอกกับพี่น้องว่าข้างหลังภูเขาซอฟาเนี่ยมีกองทัพ ที่กำลังมุ่งมานะจะอะไรจะมาโจมตีพวกท่านเนี่ยนะครับเมืองของเราเนี่ยพวกท่านทั้งหลายเชื่อไหมนะเชื่อไหม พี่น้องวงวานบอกว่าเชื่อ นะนบีถามว่าทำไมถึงเชื่อล่ะนบีถามว่าทำไมถ้าบอกเรื่องนี้ทำไมเชื่อล่ะบรรดาพี่ป้าน้าอาวงญาติใกล้ชิดก็บอกว่าก็เพราะว่ามุฮัมมัดเนี่ยไม่เคยพูดอันใดที่เป็นเรื่องเท็จเลย นะตั้งแต่รู้จักนบีมาตั้งแต่รู้จักมุฮัมมัดมาเนี่ยมุฮัมมัดจะพูดความจริงตลอดไม่อะไรไม่ไม่เคยพูดเรื่องราวที่เป็นเท็จเลยอ้าวไม่งั้นนบีก็บอกอ้าวไม่งั้นฉันจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาที่พวกเรากำลังนับถือกันอยู่เนี่ยนะที่เราถือกันตามปู่ย่าตายายเนี่ยไม่ใช่ศาสนาที่จริงแท้ไม่ใช่เป็นศาสนาที่เที่ยงแท้เลยนะแต่ว่าศาสนาที่แท้จริงนั้นคือศาสนาที่มาจากอัลลอฮ์อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามคือศาสนาที่เป็นศาสนาอิสลามศาสนาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอนบีบอกอย่างนั้นเนี่ยนะเชื่อไหมไม่เชื่อนะพอพูดเรื่องไม่เชื่อเลยอบูละฮับก็ยืนขึ้นมาแล้วก็สบถออกมาว่า ตับบัลละกะยามุฮัมมัด มุฮัมมัดความหายนะความชิบหายนั้นต้องประสบกับท่านนะอาลีฮาซาจะมะตะนะว่านี่ท่านมุฮัมมัดจะรวมพี่น้องพวกเรามาในวันนี้เนี่ยเอาปู่ย่าตายายมาในวันนี้เนี่ยรวมมาแค่เพียงเรื่องนี้นะ รวมเอามาบนภูเขาโซฟาเนี่ยรวมเอามาเพื่อที่จะบอกว่า ศาสนาที่แท้จริงคือศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นศาสนาที่เจ้าเชื่อฟังอยู่ศาสนาที่อะไรเจ้ารับฟังอยู่คนเดียวไม่ใช่ศาสนาที่ เราปฏิบัติตามความคำสอนปฏิบัติตามแนวทางของปู่ย่าตายายมาเนี่ยแกเอาเขาเอาพวกเรามาเนี่ยเพื่อจะบอกแค่นี้เหรอตับบัลลักความชิบหายความหายนะนั้นจงมีแด่ท่านหรือถ้าภาษาบ้านเราเนี่ยภาษาบ้านเราก็คือแปลว่าอะไรอบูละฮับนะด่านบีว่าไอชิบหายนะว่าไอชิบหายเอ้ยไหนที่รวมรวมพี่น้องมาปู่ย่ามาตายายมาทั้งหมดนะมึงรวมเอามาแค่นี้เหรอถ้าพูดภาษาบ้านเราพูดภาษาชาวบ้านหยาบๆเนี่ยอบูละฮับด่านบีอย่างนั้นด่าว่าไอชิบหายไหนที่รวมเอามาเนี่ยคือเรื่องแค่นี้นะนั่นแหละพอนบีพออบูละฮับด่านบีอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยบอกว่าอะไรตับบัตยาดาอาบีละฮะบิวะตับความชิบหายความพินาศนั้นมันประสบกับมือทั้งสองของเจ้านั่นแหละอบูละฮับเอ๋ยเห็นไหมครับ นี่คืออะไรเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าเรื่องราวที่อัลลอฮ์เล่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกินความจริงไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องถักทอเอาชีวิตหนึ่งชีวิตใดของใครมาเป็นเค้าโครงแล้วก็สร้างเป็นบทประพันธ์เป็นกวีเหมือนกับเป็นละครไม่ใช่นะครับแต่หากว่าอะไร บิดาลีลิวูยูดิอัมซาลิฮาไบนันนาสเนื่องจากว่ามีหลักฐานว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์มาแล้วกอบลานูซูลีฮีก่อนที่อัลลอฮ์จะประทานเพราะฉะนั้นก่อนที่ตับบัตจะถูกประทานลงมาเนี่ยที่มูลเหตุในการประทานอายะนี้เนี่ยคืออะไร นะครับนักวิชาการได้เล่าเอาไว้นักวิชาการตัฟซีรได้เล่าไว้ก็คืออัลลอฮ์ใช้ให้นบีเอาพี่น้องเอาปู่ย่าตายายเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาโซฟาให้นบีเรียกร้องภูเขาโซฟาแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาโซฟาเสร็จแล้วนบีก็ประกาศศาสนากับเครือญาติกับวงญาติใกล้ชิดนั่นแหละพอพอนบีถูกประกาศออกไปแล้วเนี่ยอบูละฮับไม่เชื่ออบูละฮับก็ด่านบีพอด่านบีอายะเนี่ยสุเราะห์ ตับบัตเนี่ยก็ลงมาเพราะฉะนั้นนี่ไงสิ่งหนึ่งที่บอกนะครับที่บรรดานักวิชาการ ตัฟซีรเนี่ยเขาได้อะไรได้ให้ข้อคิดเอาไว้ว่า ฟังเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่านั้นกุรอานไม่ได้เอาเรื่องราวต่างๆของใครเนี่ยมาเล่าเป็นเค้าโครงจากชีวิตจริงเอ่อเป็นเป็นเขาเป็นเรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงทั้งสิ้นแต่ว่าไม่ได้เอาเอาเค้าโครงของคนที่เราไม่ได้รู้จักหรือไม่มีเหตุการณ์แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอามาเล่าเปล่าแต่หากว่าอะไรมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแล้วอัลกุรอานก็ประทานลงมาสำทับเพราะนั้นเรื่องนี้ก่อนตับบัตจะประทานลงมาเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงอะ เรื่องมันเกิดขึ้นก็คือว่านบีเรียกวงญาติใกล้ชิดไปในการเผยแพร่แล้วก็อบูละฮับที่เป็นอะไรศักดิ์เป็นลุงของนบีเนี่ยก็ด่านบีประนามนบีสาปแช่งด่าทอนบีอัลลอฮ์ก็ประทานอายะห์อัลกุรอานนี้ลงมาเพื่อเป็นการโต้ตอบนะครับอ้าวอันนี้ประการหนึ่งละว่าอะไรเรื่องที่มีเล่าในอัลกุรอานนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าที่ เป็นนิยายปรัมปราว่าเป็นพงศาวดารแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆและอัลกุรอานก็ถูกประทานลงมาสำทับประการต่อมานะครับยามีอูฮามัมลูอาตุนบิลฮิกัมว่าทั้งหมดเลยเรื่องราวที่ต่างๆที่เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเต็มไปด้วยอะไรฮิกัมข้อคิดวิทยาปัญญาทั้งสิ้นเรื่องทุกเรื่องที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้เนี่ยเหมือนกับตับบัตยาดาที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้เนี่ยนะครับก่อนที่จะประทานเนี่ยเขาบอกว่ามีฮิกมาทั้งหมดเลยมีฮิกมายังไงล่ะว่า มีฮิกมามีข้อคิดก็คือว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่านบีพูดนบีสอนและเราฝ่าฝืนนบีเราไม่ตามนบีนั้นสิ่งที่เราจะได้รับก็คือเราต้องอะไรเราต้องได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งอบูละฮับนั้นเนี่ยนะครับก็ถูกลงโทษเป็นลุงของนบีด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เป็นคนอื่นนะแต่ว่าอะไรถ้าไม่เชื่อนบีเนี่ยก็นบีก็ช่วยไม่ได้ก็เช่นเดียวกันข้อคิดที่เราได้ตรงนี้ก็คือ คนที่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับโดยสายเลือดโดยสายโลหิตเนี่ยโดยเป็นอะไรเชื้อเชื้อสายนะครับเป็นสายเลือดเดียวกันนั้นไม่ใช่คนดีแล้วมีลูกหลานไม่ดีก็จะช่วยกันได้เปล่าถ้าคนดีลูกหลานพี่น้องไม่ฟังพี่ป้าน้าอาไม่ฟังคำสอนก็ต่างคนต่างไปนะครับคนทำดีก็ได้ดีไปคนที่ทำไม่ดีก็ถูกอัลลอฮฺตะอาลาลงโทษอย่างเช่นนบีเนี่ยถามว่าพี่น้องพี่ป้าน้าอาเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ถูกลงโทษตัวนี้คือข้อคิดวิทยาปัญญาที่เราได้รับจากเรื่องเล่าที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับวันนี้ คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม